อยากให้ลองกล้าท้าพิสูจน์นะ คือโคตรกล้าท้าพิสูจน์เลย ตลับแป้งสีครีมตัว ULTRA BRIGHT ตัวนี้นะคะ เป็นแป้งคุมมันไหม ต้องบอกว่าเป็นแป้งที่ออกแบบมาสำหรับคนที่มีปัญหาผิวที่ไม่ perfect ที่มีปัญหาผิวฝ้ากระผิวหมองคล้ำรอยต่างๆนะคะ ตัวนี้เขาจะปกปิดได้ดีมาก แต่การปกปิดของเขาเขาใช้นวัตกรรม Soft Focus Technology เนี่ย มันจะไม่ได้ทำให้ดูโป๊ะปกปิดไปแล้วนะ มันจะแบบผิวกริบเลย แต่มันยังจะคงความดูเป็นธรรมชาติ ดูเป็นงานผิวอยู่ อันเนี้ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาผิวมัน ผิวคุณจะมันน้อยลงนะ และแป้งตัวเนี้ยเป็นแป้งที่ใครก็ตามที่มีปัญหาผิวอยากให้ลองมาก คือมันจะเนียนละเอียดกริบไปเลย artist ระดับโลกนะคะเขาก็ยังมา confirm ให้ว่าแป้งตัวนี้เป็นแป้งที่ถ้าเทียบราคาคุณภาพแล้วนะคะ อันนี้คือราคาหลักร้อย แต่เขาบอกว่านวัตกรรมขนาดนี้มันต้องแบบระดับแบบ 3-4 พันขึ้นไปแล้วนะคะ อยากให้ลองกล้าท้าพิสูจน์นะ คือโคตรกล้าท้าพิสูจน์เลย กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของมีจำนวนจำกัดแค่10,000ชิ้นเท่านั้น ตอนนี้ใกล้หมดละ pre-order นะ ของยังไม่พร้อมส่งนะคะ อีกไม่กี่วัน นับถอยหลังรอใช้พร้อมกันได้เลย